ข่าวดีมาแล้ว นางเอกดังเตรียมเข้าวิวาห์หลังคลอดลูกสาวคนแรก เรียกได้ว่าเป็นคุณแม่สาวสวยที่ใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกาสำหรับสาวฟ้ายงวรี ที่ก่อนหน้านี้เธอได้ออกมาประกาศข่าวดีคลอดลูกสาวแล้ว กับสามีวิลเลียม คาวานอช นอกจากนี้ฟ้ายังออกมาอัปเดตภาพความน่ารักของลูกสาวตัวน้อย ให้แฟนๆ ได้เห็นกันอยู่ตลอด แถมลูกสาวยังฉายแววความสวยได้คุณแม่มาเต็มๆ ส่วนทางด้านแฟนหนุ่มของเธอก็ยังคอยช่วยเลี้ยงลูกสาว เรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่น่าเอ็นดูมากๆ ล่าสุดฟ้าได้ออกมาประกาศข่าวดี เตรียมตัวเป็นว่าที่เจ้าสาวแล้วค่ะ พร้อมลงแคปชั่นว่า One month to the laundry and Texas with you hashtag will you marry ฟ้า งานนี้ทำเอาแฟนๆ เข้ามาแสดงความยินดีกับสาวฟ้ากันเพียบเลยค่ะ ยินดีกับคุณแม่ด้วยค่ะ ครอบครัวน่ารักมากๆค่ะ คุณแม่สวยสุดๆ